แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ เจ้านายลูกน้องนั่งกินเหล้าสองคน จู่ๆ ลูกน้องเดินไปหยิบมีดในครัวจ้วงแทงเจ้านายอาการสาหัส หลังจากเลิกงานนั่งกินเหล้ากันสองคนหมดไปสองขวด กำลังจะต่ออีกขวด จู่ๆ ลูกน้องเดินเข้าไปในครัว หยิบมีดปอกผลไม้แทงอกเพื่อนร่วมวงเหล้า ก่อนเตะซ้ำอย่างไม่รู้สาเหตุ เมื่อเวลา 20 นาฬิกา 20 นาที วันที่ 15 สิงหาคม 2565 ศูนย์วิทยุ 19 ภูธรจังหวัดแพร่ รับแจ้งเหตุคนแทงกันได้รับบาดเจ็บ เหตุเกิดที่ห้องเช่าติดถนนสายช่อแฮ หมู่ที่ 1 ตำบลช่อแฮ อำเภอเมืองแพร่ ขอให้ตรวจสอบด้วย จากนั้นได้ประสานร้อยตำรวจโทกิติศักดิ์ ถิ่นศิระภควัฒน์ รองสารวัตรสอบสวน ทำหน้าที่พนักงานสอบสวนเวร สภ.พระธาตุช่อแฮ ร้อยตำรวจเอกพงศพล แพร่พุทธิพันธ์ ร้อยเวร 20 พร้อมสายตรวจรถยนต์ รถจักรยานยนต์ และหน่วยกู้ภัยกาลเวก เทศบาลตำบลช่อแฮ รุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุตามที่ได้รับแจ้ง ที่เกิดเหตุพบว่าเป็นห้องเช่าเลขที่ 152/3 หมู่ที่ 1 ตำบลช่อแฮ อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ ตั้งอยู่ข้างถนนเลนขาเข้าเมืองแพร่ พบร่างนายเอกพล ชิวภักดี อายุ 33 ปี บ้านเลขที่ 176 หมู่ที่ 6 ตำบลซับใหญ่ อำเภอซับใหญ่ จังหวัดชัยภูมิ ซึ่งเป็นผู้รับเหมางานทำฝ้าเพดาน สภาพสวมเสื้อสีแดง กางเกงบ็อกเซอร์สีลาย ถูกแทงเข้าที่หน้า อาการสาหัส ท่ามกลางความตกใจของเพื่อนร่วมงาน เจ้าหน้าที่กู้ภัยกาลเวกจึงได้ทำการปั๊มหัวใจช่วยเหลือเบื้องต้น ก่อนจะประสานรถกู้ชีพโรงพยาบาลแพร่ เปลี่ยนถ่ายไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลแพร่ เนื่องจากอาการสาหัสและเสียเลือดมาก เบื้องต้นทราบคนก่อเหตุคือนายอนันต์ ไกรยศ อายุ 45 ปี บ้านเลขที่ 19/1 หมู่ที่ 6 ตำบลซับใหญ่ อำเภอซับใหญ่ จังหวัดชัยภูมิ ซึ่งเป็นลูกน้องของผู้บาดเจ็บเดินอยู่หน้าห้อง เจ้าหน้าที่สายตรวจจึงควบคุมตัวไปที่ สภ. พระธาตุช่อแฮ ก่อนจะรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบตามลำดับ ก่อนจะประสานตำรวจพิสูจน์หลักฐานจังหวัดแพร่ ตรวจที่เกิดเหตุ พบมีดปอกผลไม้ด้ามสีเหลือง ยาวประมาณ 20 เซนติเมตร ตกอยู่สภาพตัวมีดหลุดออกจากด้าม ด้ามมีดหักงอ จึงบันทึกที่เกิดเหตุเป็นหลักฐาน จากการสอบถามนายออส ทองปาน อายุ 33 ปี ชาวตำบลส้มป่อย อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษ เป็นลูกน้องที่ทำงานที่เดียวกัน แต่นอนในมุ้งไม่กินด้วย ทราบว่าทั้งสองคนกินเหล้าตั้งแต่เลิกงานตอนเย็น เมื่อเมาก็คุยกันเสียงดังตามประสาคนเมา แต่ไม่เห็นว่าจะมีเรื่องทะเลาะกัน ต่อมาตนเห็นนายเอกพลล้มลงก่อนที่จะเห็นนายอนันต์เตะซ้ำอีกครั้ง จึงตกใจออกมาดูก็พบมีเลือด จึงได้บอกแฟนผู้บาดเจ็บและแจ้งตำรวจดังกล่าว สำหรับพวกตนกำลังมาทำงานได้อาทิตย์กว่า ทำฝ้าเพดานแถวนี้เลยมาเช่าที่พักอยู่ จนมีเรื่องแทงกันดังกล่าว ทางด้านนางสาวณัฐฐีรินี ศรีจันชัย อายุ 31 ปี ภรรยาของนายเอกพลที่ยืนร่ำไห้อยู่ในที่เกิดเหตุเผยว่า ตอนเกิดเหตุไม่ได้ยินเสียงทะเลาะ เพราะทั้งสองคนทำงานร่วมกันมานาน และเป็นคนบ้านเดียวกัน ไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อน ก่อนเกิดเหตุตนเองซึ่งพักอยู่ห้องติดกับห้องที่เกิดเหตุ และห้องของตนเองมีครัวอยู่หลังห้อง เห็นจู่ๆนายอนันต์ก็เดินไม่พูดไม่จาเข้ามาในครัว และเดินออกไป จากนั้นน้องอีกคนก็มาบอกว่าสามีโดนแทง ซึ่งคาดว่านายอนันต์จะมาหยิบมีดในห้องครัวออกไปก่อเหตุ ซึ่งตอนนี้ตนเองยังไม่รู้เลยว่าเพราะอะไร นายอนันต์ถึงลงมือก่อเหตุได้ ทั้งที่ไม่มีวี่แววหรือเรื่องทะเลาะกันเลย ผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังจากที่ควบคุมตัวนายอนันต์มาที่สภ.พระธาตุช่อแฮ เจ้าตัวอยู่ในอาการเมา พูดจาไม่รู้เรื่อง จึงได้นำไปเข้าห้องขังสงบสติอารมณ์ เพื่อจะได้ทำการสอบสวนหาสาเหตุในการแทง ส่วนการตั้งข้อหาอยู่ระหว่างการพิจารณา เนื่องจากตอนนี้ผู้บาดเจ็บมีอาการสาหัส เข้าไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลแพร่ ซึ่งยังไม่ทราบว่าจะอย่างไร จึงจะได้ควบคุมตัวผู้ก่อเหตุมาทำการสอบสวนอย่างละเอียดก่อนค่ะนายสุบรรณ ปัตตวัง อายุ 53 ปี ลุงผู้บาดเจ็บเผยว่า สาเหตุการก่อเหตุน่าจะเกิดจากเมาแล้วคุยการเมือง ทั้งระดับประเทศและระดับโลก จึงเกิดการแบ่งแยกก่อนจะก่อเหตุ ได้ยินว่ามึงทำกู 3 ครั้งแล้วนะ แล้วนายอนันต์จึงก่อเหตุแทงดังกล่าว ซึ่งทั้งสองคนทำงานกันมาแล้ว หากกินเหล้าด้วยกันก็จะเสียงดังและเรื่องในวงเหล้าก็เป็นเรื่องการเมืองตลอด หากไม่กินก็จะปกติ แต่ถ้ากินก็จะเสียงดังแบบนี้ จนระยะหลังตนเองจึงไม่สนใจ แต่ครั้งนี้น่าจะคุยการเมืองและกดดันมานาน จึงก่อเหตุขึ้น ล่าสุดผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายผู้บาดเจ็บมีอาการสาหัส เพราะถูกแทง 2 แผล คือที่หน้าอกและหน้าท้อง ทางโรงพยาบาลแพร่จึงได้นำตัวส่งรักษาต่อที่โรงพยาบาลจังหวัดลำปางค่ะ
เสียงไม่มีอะไรเลย
ไม่มีครับ
ตอนนั้นเราทำอะไรอยู่คะพี่
นอนอยู่ครับ นอนอยู่
ไม่ได้กินกับเขาใช่ไหมครับ
ไม่ได้กินครับ ผมกินทั้งวันแล้วครับ
ตอนนี้เรามาทำงานอะไรกันที่นี่อะคะพี่
ทำฝ้าครับทำฝ้าที่บ้านหลังนั้น
มานานมาอยู่ที่นี่กันนานหรือยังคะ
ก็ไม่กี่อาทิตย์แล้วครับ
ปกตินิสัยของคนที่แทงนี่เขาเป็นคนยังไงคะพี่
ไม่รู้เหมือนกันครับก็เขาก็ดีนะครับ ดีอยู่นะ
แล้วกินกันทุกวันไหมคะพี่
ผมกินทุกวันอยู่แล้วครับเขาก็กินทุกวันนั่นแหละ
แต่วันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันใช่ไหม
ไม่รู้ครับ แต่เขากินเขาเลิกงานเขามานั่งกินเขาซื้อมานั่งกินด้วยกัน
เป็นกลุ่มที่มาด้วยกันตั้งแต่ต้นเลยใช่ไหมคะ
อะไรครับ
ทั้งคนแทงและคนถูกแทงอะค่ะ
มาด้วยกันเลยครับ
มาด้วยกัน มาด้วยกันทำงานด้วยกันมาตลอด
ใช่ครับ
แต่ไม่รู้ว่าเขาเคยมีปัญหาอะไรมาก่อนไหมคะ
อยู่เหมือนกัน
งง
อยู่ก็เอามีดมาแทงกัน ผมก็งงเหมือนกัน
ประมาณนี้
เจ็ดหรือมันให้เชียว
มีเจ็ด
สอง
มาเลยนักข่าวหนักแป๊บเดียวก่อน กินนักเหรอ
เออน้องหรอกไอ้ประมาณนั้นน่ะ ไอ้นี่มันมีดอยู่ติดใกล้ๆมันก็เลยจ้วงแทงตรงลิ้นปี่กับไอ้ตรง ราวนมครับ
เป็นคนงานที่นี่อยู่นะ
เออใช่ครับ
เดี๋ยวพี่จะต้องอะไร
พี่ขอหูลงชัดๆ หู ยายบนแล้วก็ไป